สวัสดีครับผมกันต์เชียงใหม่นะวันนี้มาดูเป็นพระทาง พะเยานะครับเป็นรูปหล่อครูบาอินโตนะครับนี่รุ่นแรกนะครับ แบบนี้นะ โลหะจะหล่อประมาณนี้ดินเบ้าจะออกสีขาวๆเหลืองๆน้ำตาลแล้วจะมีแบบเหมือนสาแดงๆเนี่ยนะเห็นไหมแดงๆเนี่ย นะครับแบบนี้ เมื่อก่อนเนี่ย เป็นหมื่นนะครับเป็นหมื่นจริงๆ นะครับเสียดายมากนะช่วงนี้ลงเยอะเลยนะหารครึ่งนะครับ อยู่แค่ 4-5 พันนะครับ 4-5 พันจริงๆ นะครับ แบบนี้นะใครมียินดีรับเช่านะครับก็ลงก็เช่าตามลงนะครับนะ 4,000 แล้วกันนะสวยๆใคร มีแล้วอยากจะปล่อยแล้วได้เงินเลยนะครับถ้าใครอยากได้แพงกว่านั้นก็ลองไป ปล่อย ลองดูที่อื่นก่อนก็ได้นะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับแบบนี้ถ้าแต่ 4,000 เนี่ยผมซื้อได้เลยนะ หรือว่ามีกล่องก็สัก 4,500 แล้วกันนะครับประมาณเนี้ย 4,000 บวกลบแล้วกันนะ ใครมีก็ส่งรูปมาดูได้ยินดีรับเช่าอยู่นะครับ นี่ add ไลน์มาได้ที่ไลน์ @Guncm นะครับส่งรูปมาดูได้เลยขอบคุณครับ